กิ้วเรามาถึงแล้ว ดินแดนผู้หยั่งรู้
พวกเราเดินทางมาไกลมาก เหนื่อยก็เหนื่อย นั่งพักก่อนก็ได้มั้งกัด
จะไปกันเลยไหมล่ะ ข้านั่งพักแป๊บหนึ่งข้าเจ็บขาข้าเมื่อย ข้าต้องพักก่อน
เราจะมาพักไม่ได้ ในเมื่อโลกนี้ยังไม่สงบสุข เราต้องไปถามผู้หยั่งรู้
ไปกิ้ว เราไปถามผู้หยั่งรู้กัน รู้ครับผู้อย่างรู้ครับผู้อย่างรู้ครับมาหาข้ามีธุระอะไร
เจ้าเป็นใครกันเหรอ
ฮะพวกเราเดือดร้อนครับ พวกเราอยากจะรู้ว่า ผนึกพลังมันอยู่ที่ไหนครับอย่าข้าขู่ 500โอ้ยข้าพูดเล่น
อ้าว
พ่อหมอพวกเรามาถามเรื่องผนึกพลังครับ ว่าเป็นยังไงอยู่ที่ไหน
มีอยู่จริงหรือเปล่าข้าก็ไม่รู้ แต่ว่าพลังของมันน่ะ มีมากมาย และพวกเจ้าอะยังอยากจะต้องการมันอยู่ไหมล่ะแดนที่เต็มไปด้วยอันตราย และที่พวกเจ้าหานะ
อยู่ที่ไหนครับ
มันอยู่ที่แดนกะโลก อะแดนกะโลกเลยโอ้ยพ่อแม่ข้าเคยบอกว่าที่นั่นมันน่ากลัวมากเลย กิ้ว
เราจะลงไปยังไง กัด
ข้ามีแผน ข้ามีแผนแล้ว
แอนอะไรกัด
เอาให้เจ้าแบกข้าไปไง กิ้วฮ่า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 นี่แหละคือแผนของข้า
โอ้ยมันหนัก ไอ้ลูกน้องที่ข้าให้ไปสืบมา ว่ามันจะไปที่ไหน แกไปสืบมาหรือยัง
มันจะไปที่แดนกะโหลกครับท่าน
ฮะไอ้ดินแดนต้องห้ามนะเหรอแต่ว่าข้าต้องเอามันมาให้ได้ข้าไม่กลัวหรอกเตรียมตัวให้พร้อมและออกเดินทางไปบดขยี้นั่น
ครับเจ้านายถึงแล้วกิ้วอีกนิดเดียว
ข้าเจ็บมือข้าไม่ไหวแล้วกัด
ไอ้กิ้วอย่าปล่อยอย่าปล่อยโอ้ยหัวข้า
พวกเรามาถึงแล้ว แดนกะโหลก
โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยน่ากลัว